สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มตัวละคร 5 ดาว Yoimiya นะครับ ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจมากเลย คือแบบมากเลยแหละว่าผมจะสุ่มได้แน่นอน เพราะว่าตั้งแต่เปิดเกมมานะครับ หรือตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ ผมยังไม่เคยได้ตัวละคร 5 ดาวของเซิร์ฟเอเชียเลยครับ ทั้งที่เพื่อนของผมอ่ะได้ 5 ดาวกันเต็มเลยครับ บางคนก็ได้แบบดีลุก บางคนก็ได้แบบชีชีบางคนก็ได้แบบจีน คือแบบได้กันตั้งแต่ตู้ฟรีอ่ะ ส่วนผมไม่ได้ คือสุ่มไปไม่ได้เลยอ่ะ ทั้งที่เป็นตู้ฟรีอ่ะ แล้วผมต้องทนเล่นไอตัวเนี้ยครับไอตัวเลเซอร์ค่อนข้างที่จะไม่ชอบ เนื่องจากว่าตอนเริ่มๆอ่ะมันก็ damage แรงแหละ พอหลังๆ damage มันไม่พอ ผมก็ตีมอนลำบากมากเลยครับ ไม่รู้ว่าสงสัยเป็นตัวละคร4ดาวมั้ง ก็เลยไม่แรง แล้วผมไม่มี artifact ให้เลเซอร์ใส่ด้วยครับเพราะหาไม่ได้เวลอย่างน้อย ถ้าไม่หา artifact ก็คือ ID ผมพังอะครับ ผมก็ต้องเล่นตัวเลเซอร์ตัวนี้มาครับ เพราะมี5ดาว คือแบบเล่นมานานแล้วตัวเนี้ย แล้วผมคาดหวังว่าตู้ Yoimiya เนี่ย ผมจะได้นะครับ เราเริ่มมาสุ่มกันเลย มาแล้ว Yoimiya เดี๋ยวผมขอแลกก่อนนะครับ โอ้ หายไปกับตา โอ้ละขอให้ได้ด้วยเถอะ โอ้ ขอ เฮ้ย ได้ทุกคน ได้ไหม หรือว่าเป็นตัวอื่น เฮ้ย เฮ้ย ได้เหรอ ได้จริงเหรอ เฮ้ย อยากได้มาก อยากได้มาก อยากได้สุดๆ MiHoYo ครับ ผมมีจะบอกครับ จะไปลงไอ้เหี้ยกูทนเล่นเลเซอร์มาตั้งแต่เกมเปิดตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนี้จริงๆก็ไม่ได้แต่เกมเปิดแหละแต่ช่วงแรกๆเลยอะผมเล่นตอนแข่งน้องคีอะแล้วก็แบบไม่ตัว5ดาวเลยอะทนเล่นเลเซอร์เป็นเดือนเป็นปีไม่คิดจะให้5ดาวดีๆอย่างที่ผมต้องการบ้างเหรอทำไมเซิร์ฟเอเชียผมจะเกลือขนาดนี้วะ นี่ ครับ MiHoYo จำไว้นะครับ ผมจะไม่มีวันเติมเกมของคุณเด็ดขาด โอ้ยเหลืออีก5อัน มาเกลือขนาดนี้แล้วเกลือต่ออีก ต่ออีกอย่างน้อยเอาซายุมาซายุมาอยากได้ซายุเหมือนกัน โอ้โห โอ้โห เกลือ เอาเข้าไป เหลือแค่2อัน โอ้ย อะไร ม่วง ไม่คิดจะทองให้อีกแล้วเหรอ เกลือตั้งแต่ม่วง ได้ดาบ เฮ้ย ทำไมมันเกลือขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูครับ ทุกคนดู MiHoYo ทำกับผมดีครับ เต้นอยู่ได้ นี่ โอ้ย กลุ่มดาว2เดี๋ยวมาปั้น ไหน โอ้ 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 กูจะบ้าตาย มาขอเปลี่ยนแล้วกัน อ่ะเอามาแทนเอามาแทนเอามาเลย นะ โอ้โหโอ้โหตอบย้ำ อือหือ ปิ้ว ปิ้ว โอ้ ต้องเล่นคู่กับตัวโล่ โอเค โอ้โหช้ำใจมากอ่ะคือแค่โยอิมิยะ ยังหลุดเลทอ่ะยังไม่ให้ผมเลย GM เอาไหนเขาบอกธนูโยอิมิยะล็อกเป้าอ่ะไม่ได้ล็อกเหรอ อ๋อไม่เห็นล็อกเลย อ๋อมันต้องงานจะสุดแบบนี้โหเอ้ยเอ้ยดี โอ้โห อ่ะ ผมขอตัดไปเลยแล้วกันนะ อ่ะครับอย่างน้อยนะครับผมก็มีเซิร์ฟอเมริกาที่ผมตัดใจเลิกเล่นเซิร์ฟเอเชียทันแล้วผมมามีความสุขกับอูเต๋าผมดีกว่าครับกับแบนเน็ต ผู้กล้าสายฮิว ว้าว โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นกับผมนะครับผมอยู่เซิร์ฟอเมริกานะครับนี่ครับ นี่ add มาได้เลยครับนี่ครับ 613111839 เวลอยู่ที่52ระดับโลก7นะครับ ไหนวะมีซองจดหมายมาด้วย เย่ได้อาหารฟรีเอาไว้ปลอบใจ